ครับพ่อแม่พี่น้อง มีสิปลอมโตมาหาแม่ยายหนุ่ยมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบอุบล มื้อสิไปหาครูปรับเก่าถ้าเบิ่งเด้อข้อยสิไปหาไผ มาแล้วพี่น้อง ครูปรับปอใส มาแล้ว
แล้วก็ได้พาหน่อยไปหาหมอได้บ้านนี่ จำได้คือไพ่ทิ้งไปหาหมอ ยังมายืนเนี่ยบ่งามกับบ่งามมายืนขวางอยู่เนี่ย
ช่องหยังคะเนี่ย
คำหู
ใส่ดู
นี่ครูปรับมาแล้ว หนี อย่ามาใกล้
ให้ได้เป็นดาราน้ำแน่ช่องข้องหู
ก็เป็นดาราเหรอเด้อนี่
มันก็เลิกเจ้านี่แหละ
เอ๊ะ
เพิ่งมาหอดครับลมแห้งแห้ง เพิ่งมาหอดลมแห้งอีหลี วันนี้เราทำอะไรกินคะ
อาหารฝรั่งค่ะ อาหารฝรั่งค่ะลูกแต่ไม่รู้มือกล้องจะกินเป็นหรือเปล่ามือกล้อง
อะไร หมากเขีย
ซุปมะเขือ ซุป แต่กินได้กินเป็นตะหวานกว่า
มากินซุป
กินซื้อกับแซ่บพวกนั้นน่ะน้ำกระดอก
ชูรสจากซ่องมาเนี่ย
วันละกิโลค่ะประมาณ โดยประมาณค่ะ
ว่าใช่ละ เขาบ่ได้ด่ากันโดนหรอได้ย่าย เขาเอากันจักโยกเถอะ
มา
ลมแห้งเหรอเด้มื้อนี้ลมแห้งพัดหมีพัดหอยไปไป
อ่ะ
ลมบ่อยๆพัด
มัดไว้แล้ว มัดไว้แล้วค่ะ ล่มสมัยกับบ่หวันมัดไว้แล้ว
อุ้ยลมแห้ง ตอนนี้พี่น้องตั้งสิเฮ็ดหยังกินบ่ ข้อยกินบ่เป็นเด้
ซุปค่ะซุปวันนี้เรามีอาหารอ่อนๆนะคะ
ข้อยกินบ่เป็น
ฮะ
กินบ่เป็น
นู่นตลาด
ขอโทษ คือมันแท้เกิดปีมันบ่
ตอนเย็นนะเยอะแยะค่ะ
เกิดปีมันบ่
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็
กินไม่ได้ก็เทลงห้วย
ย่านมือกล้องละถือถ้วยมาป้อนบ้านเขา
บ่กินเด้อ ถ้าไม่คั่วบ่เผลอ
อยากก็ว่าวันที
เนี่ยเขาว่าซื่อ
ถ่ายต่ำเดี๋ยววะ
เอาโป๊กไปเฮ็ดหยัง
กล่องยังไงกล่อง ตากล่องตาต่ำเลย
เออ มันก็ออฟฟิเชียลอยู่ได้หลายย่าย
นี่
เออ
ถ้าไม่ออฟถ่ายฉันไม่ได้นะ
โดนไทยเทีย ลมแห้งๆ โอ้ บ่เป็นตาอยู่ ไปย่างหาเลาะด่าคนก่อน
ไปแผนกดา
จะบอกดูนะ รถบัสถึงมาฮอดพี่น้อง มันหนาว ลมแฮงๆ อันนี้ตลาดเจริญศรี บรรยากาศรอบๆ ลมแฮง แล้วก็ไงพร้อม คือสิบ่มีคนลงจากรถดอก ใช่ไหมอ้วน
หนาว
หนาวอยู่บ่ อาบไปน้ำ
อาบแล้ว
อันนี้ก็ดาวทวิต
ดาวอะไร
นี่ก็ดาวทวิต อันนี้ก็ดาวฮอเน็ต ควายกูเฮ็ดหยัง ก็สวย ผู้ชายสิตำ
เลยค่ะ
เบิ่งทะเบียนรถคันนี้ไว้เด้อ เขาสิตำข่อย มันมาใช่แล้ว จะมาตำกันว่าได้ โอ้ย ลมแฮงให้ ออกกะสิย่างเลาะก่อน นี่ผู้จัดพวกเอาน้ำมาฉีดให้แล้วครับ บ่ไงแล้ว หลังจากไปเลาะมา เฮาก็สินั่งเบิ่งนางเฮ็ดงาน สินั่งเฝ้าบ่เป็นหยังเด้ หิวข้าว
ข้าวมีแล้ว
บ่มีกับ ข้อยนั่งเฝ้าเจ้าซื่อๆ นี่
เกลือไอโอดีนก็มี
เอายายสิมาให้ข้อยกินข้าวกับเกลือ บ่ใช่
เธอจะกินกับอะไร นาทีนี้เธอจะกินกับอะไร
เอา
เกลือคืออาหารสุดยอดชั้นหนึ่งแล้ว
ใช่ ข้อยกินข้าวกับหยังก่อน เว้าแฮง
กับเกลือไอโอดีน
บ่ดี
เวลานี้น่ะ มีเกลือน่ะ สุดยอดแล้ว
เอา
เป็นอาหารที่เลิศหรูแล้วนะ นาทีนี้
ข้อยย้านข้อยเค็มคือปลาทู
เค็มไม่เค็มเธอก็ต้องได้กินหรอกวันนี้
บ่ได้
เพราะอะไรที่ไหน
ใส่หยังมานี่ ใส่หม้อ โอ้ <laughs> เฮ้ย นุ้ย ยายว่าหันกล้องข่อยตกแหม ใส่บ่ได้เลย เจ้าแช่งข่อยบ่
จุ
ป่นใส่ปลาอะไรอ่ะแม่
ปลาหน้างอค่ะ
ปลาหน้างอไงงอเหมือนหนูไหมหน้างอเหมือนหนูไหม
เธอยิ่งกว่ามันอีกค่ะ
จริงเหรอ
เออนางยังไม่ถึงหล่อนเลย
เขาซาบ่ข่อยหน้าบูดหน้างออีหลีบ่
แมน
อีหลีติ
ฉัน confirm
เว้าแห้งๆเว้าสนัด
ฉัน confirm
หน้ายังไง
หน้าบูดหน้างอ หน้าไม่รับแขก
อีหลีบ่
ต้องครับ ง่ายๆจะดูด้วย
<laughs> แต่มาบัดเห็นผู้ชายเด้
ตัวเองเจ้าของ
แมนยุติ
ถึงหูหูคุณ
มันยังบอกผู้ชายบอกมวนบ่
มวน เจ้าของพ่อมาบอกกับพวกไหมฉันนี่อ้วน ไอ้เหม็น
เอาปานนั้นติแม่
จักคนหูมาแต่ใส่เห็นหนากัน ฉันนี่อ้วนเหม็น มือนึงสิจักมือสิพิสูจน์อยู่มันเหม็นบ่เหม็น
ก้มลงเบิ่งอันดมเบิ่งนั่น พี่น้องเจ้าเอิ้นพี่น้องเจ้าเอิ้นพี่น้องเจ้าเอิ้น
จ้า
พี่น้องเจ้าเอิ้น
อะไรนะคะ
อันนี้ป้าแขก
ที่เมาเขาประจาน
เล่าหิวข้าว
ยังว่าเมาเขาเขายังเก่าเขาเย็นเก่า
อ่า
นั่งปอ
เออ
จังไหนไปบิ๊กซี่แม่อาจารย์ปอ ไปบิ๊กซี่ บอกว่าบิ๊กซี่
โอ้ ป้ายมันบิ๊กซี่เนาะแต่เก่าในคิวงานเป็นบิ๊กซี่
เนี่ยผมว่าผิดนี่แหละ
เออ
พ่อร้านขายผ้าก็ยังเบิ่งได้
ตลาดเจริญศรี
แม่น ก็บ่ไกลนะว่าจากนี้มา
ก็เกือบไปคือกันล่ะไปเบิ่งคิวงานก่อนข้อยก็เลยขึ้นมา
เนี่ย อ๋อก็ถือว่าผิดพลาดเนาะ
อันนี้อาจารย์ตาย
ครับ
ทีมงานเฮาพอลงมาเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอ่ะ
แม่วันนี้เขาแจ้งไหมแม่
แจ้งบ่เลยจ้ะ
แจ้ง
แจ้งใช่ไหม
อืม
แต่ว่าตลาดว่าที่แรกครับจริงว่าพี่
อืม นั่นล่ะ เดี๋ยวพักแป๊บก่อนเดี๋ยวนางสิแฉข่อยอีกข่อย สิบ่เหลือแนวแฉนางมักแฉข่อย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ได้แฉค่ะพูดความจริง
เอาเปล่าไหม
ฉันนี่อ้วน เหม็น บ่สวยพูดมาก
<laughs> นางอัดอั้นตันใจมาหลายเที่ยมาคลิปนี้นางด่าข่อยไปสุดเลยข่อยบ่ได้ด่านางซ้ำ <laughs> ไปก่อนส่ำนี้ล่ะบ๊ายบายแน่หนูบ๊ายบายแน่ เออ
ความจริง
หลังจากไป กวนแม่ยายหนุ่ยมาปอก็เลยเข้ามาในรถครับเพราะว่าลมมันแรงแล้วมันไง คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนเด้อครับเด้อฝากไว้เป็นกำลังใจให้แหน่แล้วก็ จั่งใดก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าคนติดตามของปอยังน้อยอยู่ครับจั่งใดฝาก ทุกๆท่านเด้อครับช่วยติดตามช่วยเบิ่งช่วยคอมเมนต์มาอยากให้เฮ็ดหยังก็ช่วยมาเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันได้ด่า มื้อแลงจั่งสิด่า <laughs> มื้อแลงจั่งสิด่า แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย